ค่ะ นี้โทรศัพท์ของน้องสมพรนะคะ ในเซ็ตก็จะมีตัวเครื่องค่ะ กล่องนะคะ ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์ คู่มือค่ะ แบตค่ะ หัวชาร์จ หูฟัง แล้วก็สาย Data ค่ะ ไว้เชื่อมต่อกับตัวชาร์จนะคะ หรือว่าจะต่อเข้าคอมก็ได้ ตัว ต่อกับตัวชาร์จก็จะเป็นหัวชาร์จที่ชาร์จเรียบร้อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่เก็บอุปกรณ์ก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวดูขั้นตอนการเปิดเครื่องนะคะ มันจะมีจุดตรงนี้นะคะ ให้เรา อย่างนี้ ชึบ แล้วก็ไล่ลงไป ไล่อย่างนี้นะคะ อย่าดึงขึ้นอย่างดึงขึ้นเลยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เขี้ยวงูหักได้ ค่ะ อันนี้เขี้ยวงูอยู่ครบนะคะ ครบถ้วน ไม่มีหักนะคะ ค่ะ แล้วก็ในเครื่องก็จะมีที่ใส่ซิม เอ้ย ที่ใส่เมม ตรงนี้ที่ใส่เมมนะคะ ใส่ซิมตรงนี้นะคะ ใส่ซิมก่อนที่จะใส่แบตนะคะ เพราะอย่างนั้นมันจะใส่ไม่ได้ เป็นซิมไมโครค่ะตัวนี้ แบตนะคะ เราก็ใส่แบตลงไป ค่ะ แบตพอ